ตัวอะไรลูก ตัวอะไร ตัวอะไรนะ นกอะไรนะ
จับเบาๆ
เออจับเบาๆนกอะไรนะ
อืม
นกแพน
วิ่ง
นกแพน ที่คือรถไหน
ตัวนี้
ไปไปดูหมูเด้งไป
ไปลงมาดู
หมูเด้งอยู่ไหนชี้สิ
นี่
นี่จะเสียงดัง
ไหนไปดูหมูเด้งสิ
ไปดูหมูเด้งสิ
หรือว่าปีโป้ก่อนนะ หรือว่าน้องมาดูนกทำท่าลิง
ไปเลยเดินต่อเลย
ทำอะไร
มีหัวด้วย
ไปดูสิ
ตัว ตัว
อืม
จับเร็วมาจับเร็ว
ตัว
อืมไม่กลัวมันเป็นหุ่นหลุมน้องมาลองจับสิมันอุ่นด้วยนะ อุ่น
จับได้เอาไปจับดิ
จับสิ
มอง
มันร้อน
ไม่ใช่ร้อง
ทำไมไม่เอาตั้งทำไมไม่เอา
ฮะ ได้หมดมันเดี๋ยวมันจะไปแปลงเดี๋ยวมัน
วันนี้ดีกว่า ไอ้ไม่ร้อนไอ้ไม่ร้อน
ถ้าจะให้อย่างนี้ไปกับคนหลายหลายที่เติร์คนนะ
ก็โคตรลงมาครับ นี่มันมีไข่โล
อิปโป อิปโปโดนิมัส
อืมพี่โปโปเตมัส
ไปเลย
มันชื่ออะไรพี่โปโปเตมัสอ่ะมันเป็นชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรนะหมูอะไรนะ
หมู
ถ้ามันเติมเองมันแบบตีแถบมันจิบได้แบบ มานี่สิมานี่สิเนี่ย เดี๋ยวมาจับเดี๋ยว เอาตัวเล็กๆนี่ก็ได้
จับตัวเล็กไป
วัน
อยากขี่ไหม
นาที
อยากขี่ไหมเดี๋ยวแม่
ตัวเล็ก
อยากขี่ตัวเล็กๆร้อนไหมร้อนไหมไม่ร้อนอุ่นๆเนาะโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> โยกตัว เอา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 นี่เก่งก่อน
จิงโจ้
เก่งก่อนเอาตัวนี้ด้วยเหรอขึ้นไหมขึ้นตัวนี้ไหม อ้าปากทำไงนะอ้าปากทำไมนะ มีฟันด้วยนะ
จับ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 
หมุนตัวซะนะ
ไม่ได้ยินเสียงรถ
ได้ยินเสียงรถ
อ้าวมาขึ้นเหรอ ม้าแล้ว เตรียมม้าวิ่งกลับกลับ
จับจับมาเดี๋ยวรับตาจะไป
ไป
ไป
มา
ไป ที่จะได้
จับเลยจับเลย
จับเลยจับเลย จอย
ตอนนี้ขวบกี่เดือนเก้าเดือนแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่สาว
ตัวนี้
อันนี้ทำ
ที่หัว
ลิงทำท่าไงคะลิงทำท่าไงอย่างนี้เหรอดูทำอย่างนี้นี่นี่ดู ลิงทำท่าไง แล้วมาทำอย่างนี้ ลิงกอดอกด้วยกอดอกไงลิงกอดอกด้วย ลิงทำมือไงเออโบกใช่ไหมลิงโบกโบกใช่ไหม
มัน บดบดบด ไอ้มันนั่น
เอออันนี้มันนั่งมันนั่ง
เนื้อเต่าเพียงเต่า เนื้อเต่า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 มันไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บ
จับไหมจับลิงไหม
ไอ้ที่หัว
ได้จับได้
ยิง
เดินช้าๆค่ะ
ยิงยิงยิง
เดินช้าๆ ไม่เอาไม่ต้องไปแล้ว
ที่ที่จะจริง
พ่อดูยีราฟแม่แตะยีราฟได้แค่นี้
ไปดูยีราฟดีกว่าปะ
หนูนี่ได้ที่ตัว
มาทางฝั่งนี้มานี่มานี่ลูก
ยีราฟอยู่ไหน
อย่างนี้นี่
มามาเร็ว
มาแม่อุ้ม
อันนี้ไม่ใช่
แม่อุ้มแตะยีราฟ โอ้ยจะเป็นโรคยิบยิบพอละ ยีราฟจ๋ากินผักไหมจ๊ะ
วันนี้จ้ะ
กินผักไหมจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าตี้จะเอามาให้นะกินผักนะ มาเอาผักมาให้ยีราฟนะ โอ้ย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 จะไปแตะตัวหั่นก่อนตัวน้องนี่ก็ไปแตะ หนามเนอะ
จะมาไม่เจ็บเยอะ อีดีได้
แต่ได้ค่ะแต่ได้
ก็ตัว
แต่เลย
ตัว ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้เข้าไปยากกะลูก
ที่ตัว
เออที่ขวบปากเข้าแล้วลูก มาแตะตัวนี้แล้ว
ตัวนี้เดียว
สองสามตัวกันมี มีไทเกอร์ไทเกอร์อยู่ข้างในนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
คุณดิ โอ้
ใช่พี่สองไหม ใช่พี่สองไหมคะ เอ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  เนี่ยเนี่ยไทเกอร์มาดูไทเกอร์กับแม่ไหม ที่จับฟาร์มมีเห่าเร็ว แล้วจับฟาร์มมีเห่า